ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลนะคะ สมมาเป็นกำลังใจให้ทุกบาททุกสตางค์เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณได้หลายค่ะ มื้อนี้ซ้ำมาหมานแต่เช้าแท้เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก่อนเข้าบทเพลงต่อไปนะคะ มันอ่ะ เอา โอ้ยเนาะ <laughs> ย่างฮะใกล้ๆนี่ล่ะ
อันมีชุดไหมไป ชุดอะไร
เอา <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้ไปซื้อใหม่หลังเวทีนะคะ
<laughs> อัลบั้มชุดพิเศษนะคะน้อง อันนี้ขอแนะนำสื่อนิดนึง บอลลี่นะ บอลลี่สวัสดีค่ะ สวัสดีแถม
บอแมนคือมาเหมือนแพงนี่เท่าไหร่
อ๋อเบิดแพงนี่เท่าใด โอ้10,000พุ่นละค่ะ หมื่นกับสีซื้ออีหลีบ่จำไว้เด้อเด้นี่ นั่นละสำนวนเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาหลายๆวันนี้ ทีมงานของเฮานะคะ มีสินค้าในรายการเธอว่าฟังงานเพลงเทิงเวทีคอนเสิร์ตแล้วมากนะคะ อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะวันนี้มาฮอดบ่องฮอดบอนราคา 140 บาทนะคะ พร้อมลายเส้นของต่าย อรทัยหนังสือภาพหมอลำดอกหญ้า 250 บาทนะคะ เป็นภาพสีเป็นกระดาษแข็งนะคะ มีลายเส้นของต่าย 9ที่ 9 สาวดอกหญ้าต่าย อรทัยชุดที่ 9 นะคะ 140 บาทนะคะ ผู้ใดอยากเก็บไปเป็นที่ระลึกนะคะ ทั้งสองเล่มนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเฮานะคะ บันทึกเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนั่นเองนะคะ ผู้ใดอุดหนุนนะคะสิเป็นชิ้นใดก็แล้วแต่นะคะมื้อนี้เฮาแถมโปสเตอร์พร้อมลายเส้นของต่ายนะคะน้องบอลลูนโปสเตอร์เฮามีอันใดเนี่ย มีอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นโปสเตอร์อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดภาษารักจากดอกหญ้าชุดที่ 2 นะคะว่างแผงแล้วนะคะ อีก 2 ช่องทาง นอกจากเดี๋ยวฟังงานเพลงของต่ายเทิงเวทีคอนเสิร์ตในซีดีวีซีดีดีวีดีนะคะมื้อนี้เฮาตามความนิยมจากน้อยหนึ่งนะคะ นี่เป็นโปสเตอร์ปฏิทิน 2556 นะคะพร้อมลายเส้นของต่ายมอบให้พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอุดหนุนนะคะ IG หรือว่า Instagram นะคะต่าย_อรทัย27 นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ www.facebook.com/ต่ายอรทัย27 คือกันนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งในการที่ สิได้ฟังเสียงต่ายนะคะ เก็บไปในโทรศัพท์มือถือนะคะกะง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดดอกจัน 123 ตามด้วยรหัสของต่าย อรทัยก็คือ 7001 สามารถโหลดงานเพลงของต่ายได้ทุกงานเพลงนะคะ ตั้งแต่อัลบั้มชุดที่ 1ฮอดชุดใหม่ล่าสุดก็สามารถโหลดได้แล้วนะคะ วิธีการโหลดบ่ยากนะคะ กดดอกจัน 123 7001 โทรออกปั๊บสิเป็นจังสีเลยค่ะ ตัวอย่างเฮา
<coughs> กำลังขึ้นฮอดพอดี ขอบคุณนะที่โทรมา ถือสายรอก่อนเด้อจ้า
เป็นจังสั้น ไว้
รับช้าก็อย่าน้อยใจ หัวตะคืดพ่อนะ
โอ้ย
เรื่องเนี้ย
เสียงบังหัน มื้อนี้เป็นหวัด เสียงเลยเป็นแปลกๆ เดี๋ยวหมุนทานจักหน่อยหนึง โอเค เอาไม่แล้ว โอเคแล้ว มาดข้อจักหน่อยหนึงก่อนนะ
ยังเอาค่ะกินข้าวแล้วไป กินแล้ว ถามหนูหรือถามตาย อันโทรหาในเด้อเตี๋ย เอาลองให้ฟังก็ดู เอาลองให้ฟังได้โปสเตอร์เด้ลองให้ฟังได้โปสเตอร์เด้ เอาให้โปสเตอร์แผ่นนี้เลย อ่ะยางมา ยางมาเลยค่ะ มาพี่ตายขอโทษที
เอาลองละเด้อ <laughs> โทรหาแน่เด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้
เสียงปรบมือจากหน่อยหนึ่ง
เอาไปเลยค่ะ
รับไปเลย โอ้ พี่น้องชาวจีบมันเรื่องเสียงดีขนาด นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้านะคะสีส่งข่าวทั้งทีมงานครูบาอาจารย์ผู้แต่งเพลงว่ามาทางนี้จักหน้อยหนึ่งว่าแม่นแค่เสียงดีพร้อมหน้าตาก็ดีนะโอ้ยอ่อนซ่อนหลายขนาด <laughs> ขอบคุณนะคะ ชุดที่ 9 เดี๋ยวติดต่อทางข้างเวทีกันแล้วกันนะคะมื้อนี้ตายมีบทเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะคะ มาแนะนำให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ ถึงมองถึงบอลได้ชมได้ฟังก่อนผู้อื่นมองได้เลยนะคะ เป็นบทเพลงในอัลบั้มชุดพิเศษภาษารักจากดอกหญ้าชุดที่ 2 เด็กปั๊มค่อยเว้าแม่นบ่ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เติมน้ำมันอะไรดีคะ
95เต็มถัง
อ้ายเปิดฝาถังหน่อยจ้า
โอ้ยอยู่ฝั่งไหนเนาะฝาถังนี่
โอ้ยืมรถเขามาขี่บ่อ้ายนี่
ไอ้เซ็ตกระจกบ่ครับเซ็ตกระจกบ่ครับ
เก๋เก๋ไปเบิ่งทางพุ่นแหน่ข้าจะเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นละ รถเขาเห็นบ่นั่น
จ้าจ้ามึงก็จมหลายแท้
อ้ายเติมลมบ่ครับ
เท่าไหร่ครับน้อง
20,000จ้า เอาไปเสร็จอยู่บ่คะ
ใบเสร็จไม่ต้องพ่อพี่รวย
โอ้คือทรงเปล่าแท้ไงง่องเลยวะ
เก๋รถเขาอีกแล้ว ข้าเห็นหยังอยู่ ยังบ่เบิ่งเดี๋ยวนี้
โอ้ยมึงสิจมหยังกระดอกกระเดียเธอเดี๋ยวนี้กูเห็นอยู่
จมแล้วเนาะรถเขาบักหลายนั่นยังบ่เบิ่ง
มึงอยู่ไส
เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นล่ะ
มึงคุยเปล่า
บอกหลายเที่ยแล้วรถแล่นวุ่นๆอยู่น่ะเห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะคุณนาย
ไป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  กูขานจมแล้วล่ะ
เออกูสิพาไปม้วนเองไป
เออเพ่มีตายแล้วเพ่มึงหูจักบ่นี่
หัวปอด
เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
ไปไปม้วนม้วน
ข่อยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลลัดฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มหาเงิน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ข้าสายเราพอรู้กันค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออแท้รถดีก็รีบลุกคลุกคลานเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึก ยับยันยิงเสือ โอละเนอคอยมันง่วงนอน แต่งตัวกับบ่แม่นสำอางย้อนค่อยบ่มีสตางค์จับใจไทยทอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอนผู้ชมผู้ควงผู้เบาอ่อนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนค่อยมันยังจน ไม่มีใครมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำเก็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริงที่รถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกไปคนบ้านนอกคือสิบ่กล้าแอบอิง คอยจึงต้องเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร แต่งตัวก็บ่แม่นสำอางย้อนค่อยบ่มีสตางค์จับใจไทยทอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอน ผู้ชมคู่ควงคู่เบาอ่อนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนค่อยมันยังจน ไม่มีใครมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำทน เก็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริง ที่รถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกค่อยคนบ้านนอกคือสิบ่กล้าแอบอิง ค่อยจึงต้องเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอน เมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ เมื่อยามมามันก็บ่ได้ไป เป็นยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้ เมื่อยามรักมันก็บ่ได้ชัง ยามผิดหวังน้ำตาไหลปรี ยามอยากจนมันก็ยังบ่มี ถ้าหากดวงดีมันคงมีพอ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ คนชื่อเฮงหากพี่ทอยังสวย คนชื่อสวยยังบ่งามเลยนี่ คนชื่อรวย เงินบ่มี คนชื่อดียังบ้าบ้าบองบอง บ้านนาดียังอดข้าวขาดแคลน คนชื่อแบนเห็นทองยังป่อง บ้านโคกสูงน้ำยังท่วมบ้านนอง บ้านปากคลองยังอดน้ำแห้งคอ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ คนเป็นๆมันก็ยังบ่ตาย คนขี้อายหน้ายังบ่ด้าน อยากมีเงินมันก็ต้องทำงาน มัวขี้คร้านเมื่อไรจะร่ำจะรวย เกิดเป็นคนมันต้องช่วยตนเอง บ่ช่วยตนเองแล้วใครสิช่วย อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย คนจนคนรวยก็ต้องมวยแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ คนเป็นๆมันก็ยังบ่ตาย คนขี้อายหน้ายังบ่ด้าน อยากมีเงินมันก็ต้องทำงาน มัวขี้คร้านเมื่อไรจะร่ำจะรวย เกิดเป็นคนมันต้องช่วยตนเอง บ่ช่วยตนเองแล้วใครสิช่วย อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย คนจนคนรวยก็ต้องมวยแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ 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 เว้าแม่นบ่ค่อยเว้าแม่